อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
แค่นี้นะครับ
แค่นี้ครับ
โอเค นี่ อากาศร้อน กินขนมโบราณกัน ขนมจำบะ เขาเรียกขนมจำบะครับ ขนมโบราณ ทำกินแบบง่ายๆ มีมีขนมปัง มีลูกชิด ลูกจาก เรียกว่าขนมจำบะ จำบะ เพื่อนเคยกินหรือเปล่าครับจำบะ เนี่ยครับจำบะ ลองดูที่หวานฉ่ำไหม อืม เลย ขนมปัง ลูกจาก นมสด นมข้น น้ำแดงอืม เขาเรียกว่าขนมจำบะ
โอเค
อร่อยไหมขนมจำบะ
ใช่
อืมด้วย เอาขนมปังปะ เอาปะขนมปัง อืม
อ่า
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
ขนมจำบะ
ขนมมังบัก
อืมขนมจำบะ
น้ำหนมมังบะ
อืม อืม บอกเลยอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
มากินด้วยกันนะครับ
ชอบกินด้วยครับ มากินด้วยนะ
อืมอืมวะ ตะเกียแรง มดขึ้น อืม จำบะจำบะจำบะ ทำไมถึงเป็นขนมจำบะอ่ะ จำมั่มมั้งนะ อืม อร่อยมาก อืม ขนมปังฉ่ำๆน้ำแดง นมสด อืม
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอร่อยอร่อย
อืมเลอะเลอะเลอะ อืม เดี๋ยวเลอะ
ขนมปังครับ
อืม ขนมปังนะครับ อืม อร่อยมาก
เอาครับ
อืม
ทำไมมั่งเลยทำไม่หมดเลย
เอาอะไร ขนมปัง
ไม่ให้
ไหน
อันนี้
เอาน้ำเหรอ
ใช่
เอานี่เหรอ
ใช่ ขนาดเลย
เอานี่ป่ะ
ไม่ได้ ใช่
เอาน้ำอย่างเดียวเหรอ
ใช่ ได้ ใช่
ฮะ ไม่ใช่น้ำแข็งใสน้ำสบะ
ใช่ ใช่ใช่
น้ำแข็งใสเขาก็
ใช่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 
ไอ้นี่ดิ มีที่ใสก๊อตก๊อตดิ น้ำแข็งใสต้องใสกับไม้อย่างนี้ อืม